แปดคือการตัดสินใจ คุณรู้ไหมว่ามนุษย์ล้มเหลวกับสำเร็จจากการตัดสินใจทั้งสิ้น วันนี้ค่ะหลายคนตัดสินใจขายออนไลน์รวยเลย เหมือนเจี๊ยบหมวยข้าวตัดสินใจขายออนไลน์รวยเลยเหมือนดาตัดสินใจที่จะไม่ทำแฟรนไชส์โดดเข้ามาขายออนไลน์นพเก้าเต็มตัวรวยเลยเหมือนโบลาออกจากการเป็นทำบัญชีนะคะ เงินเดือนตั้งโอ้โหเป็นหลักเท่าไหร่นะหลักเกือบแสนหรือเปล่านะคะหลายหมื่นหลักแสนนี่แหละโบตัดสินใจลาออกแล้วมารวยบนโลกออนไลน์เลยเหมือนใครอีกหลายๆคนที่ตัดสินใจตัดสินใจตัดสินใจแล้วรวยเลยแต่ก็มีอีกหลายคนที่เข้ามาแล้วมาทำได้สามเดือนหกเดือนขายไม่ได้ตัดสินใจเลิกเลยหรือหลายคนทำไปแล้วไม่ได้ดั่งเป้าหมายไหนเขาบอกว่าได้เดือนละสี่ห้าหมื่นเจ็ดหมื่นแปดหมื่นเดือนละแสนกูทำได้เดือนละสามร้อย สามสิบวันกูเพิ่งได้กำไรสามสิบบาทสามร้อยบาทตัดสินใจทันที เลิกทำออนไลน์ทั้งทั้งที่อีกแค่สามวันเท่านั้นจักรวาลเห็นความมานะพยายามจะส่งรายใหญ่มาให้จะส่งต่างประเทศมาให้จะส่งอะไรมาให้แต่การตัดสินใจเท่านั้นค่ะที่ทำให้คนล้มเหลวและประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะตัดสินใจอะไรก็ตามแต่ตัดสินใจให้ดี เพราะทุกการตัดสินใจมีผลกับชีวิตทุกเรื่อง ตัดสินใจไม่ทำแบรนด์นี้แล้วไปทำแบรนด์โน้นทุกการตัดสินใจมีผลกับชีวิตคุณเสมอนะคะเพราะอะไรรู้ไหมการตัดสินใจหนึ่งครั้งมันจะนำมาซึ่งการตัดสินใจครั้งที่สอง สาม สี่ ห้า มันจะทำให้การตัดสินใจของคุณไขว้เขวไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นการตัดสินใจต้องมั่นคงและแน่นอนและมั่นใจนะคะไม่ใช่อยากตัดสินใจอะไรก็งั้นๆเพราะทุกการจัดตัดสินใจต้องเฉียบคมเพราะมันจะทำให้คุณมีทุกสองทางเลือกเสมอสำเร็จกับล้มเหลว นะคะ